ครับผม วันนี้มาดู ความคืบหน้า หลังจาก ทับหลัง สองมือ ผลงานจ่าดอน ทับหลังสูงแห่ง ทับหลังครับทับหลังหน้าต่าง นี่ ทับหลังเสร็จเรียบร้อย คนงานคนงาน คนงานหัวหน้ามันเจือนในยังเหรอ นี่ด้านหน้าครับด้านหน้าทับหลัง ตัวนี้ยัง เดี๋ยวแต่งเอาครับผม นี่ทับหลังเรียบร้อย วันนี้ทับหลังเสร็จทำโต๊ะหนึ่งตัว ไว้ยืนก่ออิฐ นี่ แล้วก็ก่อได้นิดหน่อย เบิดแห้งก่อน แล้วก็จะทับกลางครับผมฝั่งนี้ไม่มีอะไร ฝังเหล็กไว้ ทับกลางทับกลาง กันสุดนี่ ตามสเต็ป พรุ่งนี้เท อันนี้ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วหมดแรง ครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ตามสไตล์ จ่าดอน จะแรกครั้งแรกครั้งแรก ผลงานครั้งแรกครับผมยังไม่เคยทำครับ ครั้งแรกที่ทำบ้าน ไม่จ้างครับไม่จ้างนี่ ผลงานการก่ออิฐ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นตกอยู่ที่คนฉาบเขาวะ นี่ เหลือเส้นหนึ่งครับผม อาจจะสาบยากแน่หน่อย ด้านนี้ก็ทำหลังเสร็จ หา บานสำเร็จมาตั้ง คอย หมดแรง วันนี้ได้แค่นี้ครับผม ถ่ายแค่นี้นะครับหมดแรงถือ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติชมก็ได้นะครับด่าผมก็ได้ บ่เคยเฮ็ดครับเพิ่งเฮ็ด <laughs> นี่ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆ